ท่านสาธุ
ชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้ก็ต้องขออภัยบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ต้องนำเรื่องที่เป็นจากไปจังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาเล่าตัดหน้าเรื่องธุดงค์ สำหรับเรื่องธุดงค์ในหนังสือ อ่านเล่น จะต่อจากตอนนี้ไป การไปจันทบุรีคราวนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ก่อนจะไป พันเอกสถาพรพงศ์พิทักษ์ ถวายค่าน้ำมัน สามพัน บาท แล้วก็ที่ซอยสายลมจำชื่อไม่ได้ถวายค่าน้ำมัน สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็คุณน้อย การ น้อย เจอป้าน้อยแล้วก็แล้วกันนะนึกชื่อไม่ออก ถวายห้าร้อยบาทค่าน้ำมัน เมื่อไปถึงกรุงเทพ คุณบังเอิญ ได้ถวายค่าเดินทางอีกหนึ่งหมื่นบาท และให้นาทีถวายอีกหนึ่งพันบาท แล้วต่อมาเมื่อเธอประตามไปถึงจันทบุรี ก็ถวายอีกหนึ่งพันบาท รวมคุณบังเอิญอ่อนคล้ายถวายหนึ่งหมื่นสองพันบาท และการไปคราวนี้ก็เป็นการเป็นเคราะห์หนักเพราะว่ามันเมื่อไปถึงวันแรก ก็ปรากฏว่าเป็นโรคพิเศษนั่นคือท้องถ่ายอย่างหนัก คืนนั้นถ่ายประมาณสิบครั้ง เพลียมาก แต่ว่าขอย้อนหลังนิดหน่อย ในเมื่อไปถึงบ้านนั่งเรียบร้อยแล้วคุณวันดี เวสารชานนท์ ในนามของลูกคณะทั้งเก้าของพ่อปิยะแม่สมจีน ได้นำปัจจัยมาถวายอาตมาหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาทที่บอกว่าขอถวายเป็นส่วนตัวของหลวงพ่อ จึงได้บอกเธอว่าการถวายเป็นของส่วนตัวเป็นของดีฉันยอมรับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดก็ขอให้เป็นทุนซื้อเพชร ประดับ เรือนแก้วขององค์ปฐมจะดีมาก ขอให้เธอตัดสินใจตามนั้นเธอก็ตัดสินใจตามนั้น เป็นว่าเงินหนึ่งแสนบาทเขาถวายมาเป็นส่วนตัว ก็ขอโอนเข้าเป็นค่าเพชร ประดับเรือนแก้วขององค์สมเด็จองค์ปฐม และหลังจากนั้นเธอก็ถวายอีกสี่หมื่นบาทเป็นการสร้างองค์ปฐมกับวิหารองค์ปฐม นี่สำหรับท่านเจ้าของบ้านนะ แล้วต่อมาคุณสมบูรณ์เวสาชานนท์พี่ชาย ได้สร้าง องค์ปฐม สร้างวิหารสำหรับองค์ปฐม ห้าหมื่นบาท แล้วก็สร้างเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุอีกห้าหมื่นบาท และในนามคณะลูกทั้งเก้าถวายสังฆทาน สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบบาท แล้วคุณสมบูรณ์ถวายค่าน้ำมันรถมาอีก สามพัน บาทเมื่อไปถึงก็เติมให้แล้วนะ ก็ยังถวายมาอีก แต่ก็เป็นการบังเอิญขณะที่เดินทางมาคุณบังเอิญก็ถวายค่าน้ำมันรถเสียเอง อีก หนึ่งพันแปดร้อยห้า บาท เป็นนั้นว่าเงินของคุณสมบูรณ์ สามพัน บาทนี้ขอแยกเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งสร้างองค์ปฐม ส่วนที่สองซื้อเพชรประดับเรือนแก้วองค์ปฐมส่วนที่สาม อีก สร้างเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุ แล้วก็สำหรับ คุณวันดีเวสาชานนท์นี่ ยังถวายประจำวันอีกวันละไม่เท่ากัน รวมแล้วทั้งหมดเป็นเงินทั้งสิ้นที่เธอถวายประจำวัน สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท เมื่อรวมแล้วจริงๆเจ้าของบ้านถวายเท่าที่ทราบ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท แล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัททำบุญใส่ขัน อีก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ขอโทษอีก หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสิบแปด บาท ทั้งนี้ก็รวมทั้งสิ้นที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททำบุญที่บ้านนั้น สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ค่าวัตถุมงคลที่นำไป มีญาติโยมทำบุญอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดสิบสาม บาท รวมรับที่บ้านคุณสมบูรณ์จริงๆ หกแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาท แล้วก็ที่วัดเขาไผ่ ที่วัดเขาไผ่นี่ความจริงเจ้าของบ้านเจ้าของวัด ไม่ได้ถวายเงิน แต่ว่าถวายน้ำ น้ำปลามาจำไม่ได้แต่เป็นเป็นร้อยถังจำไม่ได้แล้ว เป็นร้อยเป็นเป็นร้อยกล่อง แต่ว่าที่นั่น ได้การเนื่องในการทำบุญที่ผู้ใหญ่จุ๋มรับไป วัตถุมงคล ได้ถวายมาห้าหมื่นห้าหมื่นเก้าพันบาท แล้วก็มีท่านผู้สร้างองค์ปฐมอีก สี่พันห้าร้อยหกสิบ บาท แล้วก็บรรดาลูกหลานทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานบ้านฉาง เป็นกำลังใหญ่ที่นั่น ถวายใส่ย่ามอีก และรวมคนอื่นด้วยนะ ใส่ย่ามอีก เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบหก บาท แล้วก็มีพระมาถวายเงินชำระหนี้สงฆ์อีกห้าร้อยบาท รวมรับที่วัดเขาไผ่จริงๆก็ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาท แล้วก็มาที่บ้านบึง คณะปั๊มชนะใจ มีพัชรีเป็นหัวหน้า ได้นำคณะมาถวายอีก ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็มีท่านทั้งหลายที่ถวายกระจุงกระจิมอีกหลายรายด้วยกัน เมื่อกลับมาถึงวัดแล้วรวมยอดจริงๆที่รับมาจากบ้านคุณสมบูรณ์ แล้วก็ที่วัดเขาไผ่ รวมแล้วทั้งหมด เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบห้า บาท ก็เป็นว่าท่านเต็มใจทำบุญกันเอง ไอ้การไปคราวนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าตั้งใจจะไปเอาเงินเอาทอง ทั้งนี้ก็เพราะว่าที่นั่นมีศรัทธาดีมาก เมื่อไม่ไปท่านก็นำมาถวายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถึงปีก็นำทุเรียนมาทุเรียนบ้างเงาะบ้างมังคุดบ้าง รังสัตว์บ้างมาถวายเป็นคันรถ ทำให้พระเณร เด็กและคนในวัดโรงเรียนทั้งสองโรงเรียน อิ่มหมีพีมันบริบูรณ์ไปด้วยทุเรียนผลไม้ สำหรับปีนี้ก็มีโชคพิเศษ นั่นคือคณะคนสมบูรณ์นำมาแล้วหนึ่งคันรถ พอหมด หมายความโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนก็ช่วยกันกินด้วยพระด้วยคนในวัดด้วยคนงานด้วย แจกกันเป็นสาธารณประโยชน์ กินหมดเป็นหนึ่งคัน รถหกล้อ พอหมดวันนี้พอวันรุ่งขึ้น คุณนิตยา ธรรมสันติ ก็นำไปอีกหนึ่งคันรถ ก็เลยกินต่อกันไปอีก พอกินต่อหมดแล้วไม่กี่วันก็ไปบ้านคุณสมบูรณ์ กลับมาคราวนี้คุณสมบูรณ์ก็นำมาอีกหนึ่งคันรถ กับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่หลายคนมาช่วยกันถวายนำมาคนลูกบ้างสองลูกบ้างบางคนก็มาทุกวันวันละลูกบ้าง โดยมากจะเป็นหมอนทอง รวมแล้วได้หนึ่งคันรถ รวมความว่าปีนี้มีโชคดีได้กินทุเรียนสามคันรถ นี่ความจริงท่านมีศรัทธาขนาดนี้ที่ไปในความจริงไม่ได้หวังเงินหวังไม่หวังทอง คิดว่าแค่ทุเรียนที่ท่านมาถวายก็เกินทุนที่จะพึงจ่ายไปแล้ว ทุนที่จ่ายไปจริงๆนอกจากน้ำมันที่เติมไปจากวัดไปทราบว่าเท่าไหร่ เพราะเป็นปั๊มของวัด แล้วก็จ่ายเงินจริงๆสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ติดตามก็ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนี่เป็นค่าใช้จ่ายเท่านั้นเอง แต่รับมาจริงๆถึงเก้าแสนเศษ เขาก็ปีต่อไปก็ไม่มีความจำเป็นที่ว่าปีนี้เก้าแสนเศษปีหน้าต้องเก้าแสนเศษก็ไม่มีความจำเป็น สำหรับบ้านนี้ถ้าไปจริงๆไม่ถวายเลยก็ไม่เป็นไร พร้อมที่จะไปเพราะว่าทุกคนมีศรัทธาในพุทธศาสนาจริงๆการจะทอดกฐินก็ดีการจะทอดผ้าป่าก็ดีถวายกันอย่างหนัก ปกติก็ส่งมาถวายกัน นั่นเป็นเครื่องเป็นที่พอใจแล้ว เมื่อเวลาไปที่บ้านจริงๆจะถวายหรือไม่ถวายก็ไม่สำคัญแต่ว่าขออย่างเดียวขอข้าวกินก็แล้วกัน ตอนนี้มันมีเรื่องอยู่ว่า ในเมื่อไปถึงที่นั่นท้องเดินหนัก ท้องถ่ายจากก่อนที่จะลงสอนกรรมฐานท้องถ่ายสองครั้งหนักหนักมาก รู้สึกโผเพต้องมานั่งพักอยู่ชั่วคราวต้องฉันยากระตุ้นประสาท ก็ลงไปแนะนำกรรมฐานตามสมควรพอขึ้นมาอีกถ่ายแปดครั้ง ก็พอดีไปในการในงานคราวนี้ก็มีวัดอะไรวะ วัดหนอง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ วัดหนองกุย วัดหนองกุยที่ความจริงท่านให้โยมเสงี่ยมพามานิมนต์ ไปวัดหนองกุย ความจริงอาตมาก็ไม่ทราบวัดหนองกุยจะอยู่ที่ไหน ตามปกติแล้วไม่รับนิมนต์ภายนอกก็ไปปิดป้ายไปแล้วว่าไม่รับกิจนิมนต์ภายนอก และโยมเสงี่ยมก็พามาอาตมาก็บอกว่าถ้าหากว่าไปที่บ้านคนสมบูรณ์ที่ที่วังสะท้อน อำเภอ บ้านใหม่ ถ้ามีความสบายดีและไปสะดวกก็จะไปถ้าไม่สบายก็ไม่ไป ตกลงไว้ตามนี้ ครั้นเมื่อไปถึงบ้านคนสมบูรณ์จริงๆก็ถ่ายจริงๆตั้งสิบครั้งมันก็ไปไม่ไหว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าเมื่อเยอะเมื่อรถเลี้ยวเข้า ห้วยสะท้อนนะ เมื่อกี้เราวังสะท้อนมันจำไม่ได้ เมื่อรถเลี้ยวเข้าห้วยสะท้อนเห็นป้ายเขาเขียน บอกว่าที่วัดหนองกุย จะมีเทศพานยักษ์ทรงเครื่อง แล้วก็มีการเป่ายันมหากรอบเพชร โดยฤาษีลิงขาวฤาษีลิงดำและสามเณรน้อยจังหวัดอ่างทอง เมื่ออ่านป้ายเขาแล้วก็ตกใจ เพื่อการเป่ายันกรอบเพชรในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเขาเป่ากันยังไง ถ้าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานจริงๆจะเป่าได้เฉพาะเสาห้าเท่านั้น คำว่าเสาห้าก็หมายความว่าขึ้นห้าค่ำของเดือนนั้นจะเป็นเดือนอะไรก็ได้ไม่ใช่เดือนห้า ต้องเป็นข้างขึ้นแล้วก็เดือนแล้วก็ห้าค่ำ จึงเป่าได้ ฉะนั้นในการไปเขานั้นมันไม่ใช่เสาห้า ถ้าอาตมาไปในงานนี้ถ้าบังเอิญไม่ป่วยนะ ความจริงที่ไม่ไปนะเพราะป่วย แล้วถ้าหากว่าไม่ป่วยก็คงไปไม่ได้เหมือนกัน เพราะการเป่ายันไม่ใช่เสาห้าแต่อาตมาไปอาตมาก็เสีย ก็ถือว่าเป็นคนลบหลู่ครูบาอาจารย์ที่สอนมา เฉพาะหลวงพ่อปานเองท่านเป่าเฉพาะเสาห้าเท่านั้น วันอื่นท่านไม่เป่า นี่เวลามันเหลือหลังจากนั้นก็มาที่วันรุ่งขึ้นวันที่สิบเก้าไปที่วัดเขาไผ่ไปได้วัดเขาไผ่นี่ไปได้เพราะอะไรเพราะว่า ผู้ใหญ่จุ่มนี่รู้เรื่องกันดี เพราะว่าไปที่นั่นไม่มีงานทำ เพราะว่าไปถึงแล้วก็นั่งที่เดียว แล้วก็มีคนมาทำบุญกัน ผู้ใหญ่จุ๋มก็ไม่รบกวนว่าหลวงพ่อต้องไปทำโน่นหลวงพ่อต้องไปทำนี่ไม่อย่างนั้น นั่งเราจะนั่งตรงไหนเราก็นั่งของเราผู้ใหญ่จุ๋มก็ไม่โกนตามใจทุกอย่าง ฉะนั้นเมื่อไปนั่งอย่างเดียวก็ไปได้ถ้าอย่างหนองกุยเนี่ยคงไม่ได้นั่งอย่างเดียวแน่ เพราะท่านจะเกณฑ์ไว้ให้เป่ายันกรอบเพชร การเป่ายันกรอบเพชรบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องมีกำลังดี ร่างกายดีมีจิตใจดีต้องใช้สมาบัติขั้นสูง ทีนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องยันกรอบเพชร ยันกรอบเพชรนี่ความจริงอาตมาเรียนตรงมาจากหลวงพ่อปาน เมื่อเรียนตรงมาแล้วก็ไม่เคยเป่าให้ใครเลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเกรงว่าจะเป่าไม่ออก ต่อมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อาตมาป่วยอยู่ที่บ้านชวีวันสรรพกิจที่กรุงเทพ คุณหมอประสิทธิ์ คุณหมอประสิทธิ์อะไร ลืมนามสกุลท่านแล้วนะ กำลังให้น้ำเกลืออยู่ ขณะที่นอนก็ให้น้ำเกลืออยู่ขณะที่เขาจะแทงเข็มก็คิดว่าเข็มที่ย่อมเป็นอันตรายอาจจะถึงชีวิตได้ ฉะนั้นจึงภาวนาจับอารมณ์ถึงขั้นสูงสุด คิดว่าถ้าตายเพราะเข็ม เราก็จะไปนิพพาน กำลังใจก็เป็นสุข ขณะที่หมอ ขณะที่หมอประสิทธิ์ ฟูตระกูล ให้น้ำเกลือแล้ว เธอก็ออกไปก็นอนภาวนาอยู่ ขณะนั้นก็เห็นภาพหลวงพ่อปานท่านมาท่านบอกว่าตอนนี้ไปเธอต้องเป่ายันกรอบเพชร เพราะว่าเธอเรียนมาแล้วเวลานี้ไม่มีใครเป่าได้ ลูกศิษย์ที่เรียนมาจริงๆก็เหลือเธอเท่านั้น ที่เรียนมาโดยตรง แต่ว่าที่เขาจะเรียนจากคนอื่นก็เป็นเรื่องต่างหาก เรื่องคาถาอาคมเราจำกัดกันไม่ได้เขาอาจจะไม่เรียนที่เราแต่เขาอาจจะเรียนที่อื่นนี่เป็นของธรรมดา ก็จะถือว่าประกันเป่ายันกรอบเพชรคนอื่นเป่าไม่ได้นะไม่ได้ไม่ไม่จริง ใครก็เป่าได้ถ้าเขาเรียนมาแล้ว ถ้าที่มีปัญหาว่าจะต้องเป่าเฉพาะวันเสาร์ห้า ก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าผมเป่าได้แต่ว่าเกรงว่ายันจะไม่ออก <coughs> ทางนี้ว่าตั้งแต่เรียนมาผมยังไม่เคยทำเลย ถ้าบอกว่ามันถึงวาระที่จำเป็นจะต้องทำเธอต้องทำก็ถามนะว่าทำยังไงถึงจะเป่าออกครับ ท่านก็บอกว่าเธอจะเป่าเองสิ ให้พระท่านเป่า <coughs> ฉันเองในสมัยที่ฉันเป่าก็เช่นเดียวกันฉันไม่ได้เป่า ฉันก็ทำตามพระท่านสั่ง ท่านสั่งให้เขียนยันกรอบเพชรยืนอยู่หลังกระดาน ถ้าท่านสั่งภาวนายังไงเราก็ภาวนาอย่างนั้นแล้วท่านก็เป่าของท่านเอง เราก็ดูภาพว่ายันกรอบเพชรเข้าเกาะตัวคนทุกคนแล้วหรือยัง ถ้ายันกรอบเพชรเข้าเกาะตัวคนทุกคนแล้วแล้วพระท่านบอกว่าเต็มแล้วครบถ้วนแล้วเลิกได้แล้วก็สั่งเลิก ก็เป็นว่ารับปากท่านเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามยังเริ่มเป่ายันกรอบเพชรเป็นครั้งแรก นี่ว่ากันที่ยันกรอบเพชรสำหรับคุณสมบัติของยันกรอบเพชรนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท หลวงพ่อปานท่านบอกแต่เพียงว่ากันคุณผีคุณคน แต่ความจริงยันกรอบเพชรนี่เป็นยันยอดธงมหาพิชัยสงคราม ในสมัยสุโขทัยเวลาที่เขาจะรบ เขาใช้ธงมหาวิชัยสงครามด้วย ถ้าใช้ยันกรอบเพชรอยู่ดูข้างบนเป็นยอดธงมหาวิชัยสงคราม ต้องถือว่าเป็นยันที่มีความสำคัญมาก แต่อาตมาอาตมาจะไม่อธิบายคุณสมบัติ เพราะจะ ออกนอกข้อเกินไปครูไม่อธิบายก็ไม่อธิบาย ทีนี้มาว่ากันนึกว่ายันมหาวิชัยสงครามมีอยู่ที่ไหน เขาเขาบอกว่ายันแดง ยันผ้าแดงนั่นคือผ้ายันมหาวิชัยสงคราม เรื่องมีว่าในขณะที่อาตมาออกไปจากกรุงเทพมาเรียนบาลีที่กรุงเทพ กลับไปที่วัดมาพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ในตอนนั้นพระอาจารย์เจิมเป็นเจ้าวาด และท่านก็บังเอิญตาย เขาก็บังคับอาตมาเป็นเจ้าวาดอาตมาก็เป็นเจ้าวาดจำเป็น จำใจที่จำที่ต้องเป็นเจ้าอาวาสก็ช่างเขานั่นเมื่อเขาให้เป็นก็เป็นไปไปตามเรื่อง แล้วก็ประชุมพระมีพระผู้ใหญ่มากกว่าก็บอกท่านบอกว่า งานทุกอย่างคอยร่วมกันทำผมผู้เดียวทำไม่ไหว ก็เป็นว่าพระท่านก็ร่วมกันทำต่อมาคือหนึ่ง ปิดไฟดับไฟเรียบร้อยฟังข่าวจากสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย เพราะวิทยุได้ชอบฟังเฉพาะข่าว เรื่องเพลงเรื่องละครเรื่องอะไรนี่มันฟังไม่ค่อยได้ ฟังได้เหมือนกันแต่ไม่รู้เรื่องเพราะเป็นคนแก่ ตอนนั้นก็แก่ไม่มากแก่แค่อายุสามสิบสองปี แต่แก่โขแล้วสามสิบสองปีเด็กๆก็ไม่รักแล้ว ขณะที่นอนฟังสถานีวิทยุอยู่เสียงวิทยุปกติก็มีเสียงคนเดินโยบโยบโยบความจริงกุฏิแน่นหนามาก ไฟก็ดับมองไปดูเห็นคนนุ่งขาวห่มขาวเดินเข้ามา แล้วก็มานั่งบนเตียงนั่งปุ๊บบนเตียงเตียงยวบ ถามว่าท่านเป็นใคร ท่านก็ตอบว่าฉันเป็นพรหมชั้นที่แปด เป็นเจ้าของตำรา ของท่านปาน เวลานี้ท่านปานตายแล้วได้มอบตำราให้แก่เธอ แล้วเธอทำไมจึงไม่ไม่ใช้ตำราทำยันบ้างทำตะกรุดบ้างทำพระบ้างแจกชาวบ้าน ก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าผมทำไม่ได้ครับ เพราะหลวงพ่อปานดีกว่าผมมาก คนที่รับไปมีความอกตัญญูไม่รู้คุณท่าน ผมดีไม่ถึงท่านคนที่รับไปจะมีผลเป็นประการใด ท่านก็บอกว่าเธอต้องทำถามว่าทำไมจึงต้องทำ ท่านก็บอกว่าตำราท่านปานเนี่ยเธอ คนที่สืบตระกูลกันมาเธอนี่เป็นคนสุดท้ายนะ ฉันน่ะเป็นต้นตระกูลต้นตำราเจ้าของตำรา แล้วตระกูลของฉันก็มาคุณคุณเนี่ยเป็นคนสุดท้ายของตระกูล ถ้านอกจากคุณแล้วใครจะนำไปเอาตำรานี้ไปใช้จะมีผลไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉันไม่ช่วย แล้วท่านก็บอกคาถาโน่นคาถานี่คาถานั่นคล้ายๆกับหยิบตำรามาอ่านให้ดู ก็เลยในที่สุดก็บอกว่าผมไม่เอา ยังไงก็ไม่เอาเพราะว่าหลวงพ่อปานดีกว่าผมยังถูกคนนินทา ถ้าผมดีไม่เท่าหลวงพ่อปานผมไม่เอาแน่ ท่านก็นั่งนิ่งไปพักหนึ่ง พอท่านบอกเอางี้ก็แล้วกัน อย่างอื่นไม่ทำก็ไม่เป็นไรให้ทำยันยันนะผ้า ยันธงมหาวิชัยสงคราม เพราะยันธงมหาชัยสงครามใช้ได้ทุกอย่างทั้งป้องกันด้วยทั้งมีลาภสักการะด้วย สถานที่มีเสนียดจังไรทั้งหลายก็ตามถ้ามีอยู่อย่างบ้านถูกฟ้าผ่าก็ตาม ปลูกบ้านคล่อมป่าช้าก็ตามคล่อมตอก็ตาม ถ้าเอายันนี้ไปแล้วเสนียดจังไรจะคลายตัว จะไม่มีอันตรายจากเสนียดจังไรทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อท่านให้ดูเห็นเขียนยันเยอะแยะก็บอกไม่เอาอะ เพราะท่านผมไม่เอา ท่านบอกว่าเธอต้องเอายันนี้ต้องทำก็บอกไม่ทำ เพราะมันมากทำไม่ไหวอ่านไม่ไหว ท่านบอกคุณมันโง่ เขาก็ใช้คาถาสี่คำตอนท้ายนี่แหละท่านก็บอกคาถาสี่คำให้ ให้เขาพิมพ์ผ้ายันไม้เสร็จเธอก็เสียด้วยคาถาสี่คำ เมื่อท่านบอกอย่างนั้นอาตมาก็บอกว่าไม่เอา คาถาสี่คำก็ไม่เอา ถ้าถามว่าทำไมบอกไม่แน่ใจในตนเอง ท่านก็นิ่งไปประเดี๋ยวหนึ่ง ท่านก็เลยหันมาพูดลงบอกว่าไอ้สันดานของคุณเนี่ยมันดื้อมาตลอดกาล ตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนมันก็ดื้อมาชาตินี้ชาติสุดท้ายมันก็ดื้ออีก ก็เลยบอกว่าก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าในเมื่อดื้อมันแล้วจะมาเลิกดื้อได้ยังไง ต้องรักษาความดีคือความดื้อเข้าไว้ก่อน ในที่สุดท่านก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ของนี้จะสลายตัวเสีย ตอนนี้ไปถ้าเธอจะทำอะไรนะ จะสร้างพระก็ดีจะทำตะกรุดก็ดีจะทำผ้ายันก็ดีจะทำพยัญมหาใจสงครามก็ตามทุกอย่าง ให้เธอผ้าขาวปูเขาไว้ ถ้าของวางไว้เบื้องหน้าบนโต๊ะมีผ้าขาว ให้จุดธูปจุดเทียนอารัตนาอารัตนาพระไตรสรณคมเสร็จ ระลึกถึงบารมีองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวงสรวงเสร็จ เชิญเทวดาเชิญพรหมเชิญครูบาอาจารย์ให้ครบถ้วน หลังจากนั้นฉันจะมาทำให้เอง แล้วก็เธอนั่งอยู่ว่าคาถาตามฉันบอก ฉันบอกให้ว่าคาถาอะไรเธอก็ว่าคาถาอย่างนั้นว่าไปเฉยๆไม่ต้องทำฉันบอกให้เปลี่ยนเธอก็เปลี่ยนตามฉันสั่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหน้าหน้าทั้งที่หน้าที่ของฉันโดยตรง ก็รวมความว่าการผ้ายันมหาชัยสงครามก็ดี ยันกอเพชรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัทหรือพระต่างๆก็ดีที่อาตมาทำความจริงในญาติโยมและลูกหลานนั้นหลายคิดว่าอาตมาทำแต่ความจริงอาตมาไม่ได้ทำ นี่บอกกันตรงไปตรงมา เพราะว่าสันดานคนดื้อมันเป็นอย่างนั้น เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆก็จุดธูปจุดเทียนเสร็จบวงสรวงเสร็จก็อาราธนาตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมา ทั้งหมด ในตอนต้นๆก็ท่านพรหมชั้นที่แปด แล้วท่านมาท้าวมหาชมพูบ้างท้าวปกาพรหมบ้างแล้วพระอินทร์บ้าง ต่อมาช่วงระหว่างนี้ก็อาราธนาตั้งแต่พระเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพระเจ้าทุกๆพระองค์พรหมทุกท่านพระอริยเจ้าทุกท่าน เทวดาทั้งหมดครูบาอาจารย์ทั้งหมดช่วยกันทำ แล้วก็นั่งฟังคำแนะนำของพระผู้ควบคุมจะมีพระองค์หนึ่งเข้ามาควบคุมมายืนใกล้ๆ มาว่าเวลานี้เธอว่าคาถาบทนี้ และจับอานาปานสติให้ทรงตัว ขณะนั้นจิตจะเคลื่อนนิดเดียวไม่ได้เลย จิตเคลื่อนนิดท่านบอกจิตเคลื่อนใช้ไม่ได้เริ่มต้นใหม่ ต้องทำจิตให้ทรงตัวจริงๆนิ่งอยู่ตลอดเวลา จนกว่าท่านจะบอกเลิก ตรงความว่าการเป่ายันกรอบเพชรก็ดีอาตมาเขาไม่ได้เป่าพระท่านเป่า การทำผ้ายันก็ตามทำพระก็ตามอาตมาไม่ได้ทำพระท่านทำเทวดาท่านทำพรหมท่านทำ ถ้าขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายและลูกรักทุกคนต้องโปรดทราบตามนี้ ว่าคนที่คิดว่าอาตมาเก่งในความจริงไม่ใช่ เก่งนะเก่งจริงๆแต่ว่าเก่งในด้านทางดื้อ คือไม่ยอมรับคำสอนไม่ยอมรับคำแนะนำของครูบาอาจารย์ ในที่สุดก็เดือดร้อนครูบาอาจารย์ต้องมาทำให้เอง ฉะนั้นการที่วัดหนองกุย เขียนป้ายมีชื่ออาตมาไปเป่ายันกรเพชรไม่ใช่วันเสาร์ห้า อาตมาก็ไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าไม่ป่วยก็ไปไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ใช่วันเสาร์ห้า นี่เป็นการหนึ่งการเป่ายันกรเพชรตั้งสามองค์นี้จะเป่ากันยังไง คือสีลิงขาวอยู่หน้าหรือสีดำรองและเด่นเล็กรอง ถ้าว่ากันตามชาวทางโลกแล้วทางอาวุโสก็ไม่ถูกต้อง อาตมามีอาวุโสมากกว่าฤาษีลิงขาวฤาษีลิงขาวนี่ก็คนละฝูงไม่ใช่ฝูงเดียวกัน ไม่รู้ว่าท่านเกิดมาจากป่าไหน แต่ลิงขาวที่เป็นเพื่อนอาตมานั้นยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ยังอยู่ในป่าไม่ได้ออกมา แต่ลิงขาวองค์ที่เป่าแจงกระเพชรนี่คนละฝูงแต่ว่าชื่นเชื่อความสามารถบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเหยียดใจก็ไม่ได้ ให้ความสามารถของท่านอาจจะมี แต่ก็ต้องมีด้วยถ้าไม่มีท่านก็ทำไม่ได้แต่ว่า ในเมื่อไม่ใช่วันเสาร์ห้าอาตมาก็ต้องไม่ไปถ้าไปก็เสียแน่นอน เพราะว่าใครๆก็ทราบว่าการเป่ายันกระเพชรต้องเป็นวันเสาร์ห้า และโดยเฉพาะอย่างนี้อาตมาก็เป็นพระ ที่ท่านตั้งให้เป็นพระ ถ้าเสียก็เสียมากกว่าพระสามัญชนธรรมดา ก็รวมความว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหน้าที่มีความสงสัย ว่าอาตมาทำไมจึงไม่ไปวัดหนองกุยก็โปรดทราบตามนี้ และในที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ จงอภิบาลทุกท่านท่านเจ้าของบ้านก็ดีท่านจะมาร่วมทำบุญก็ดี และลูกสาวที่บ้านคลองน้ำใสก็ดีที่อำเภอน้ำใสนะคลองน้ำใส อุตส่าห์มาตั้งร้อยกิโลกว่าเอาเทียนมาถวายเอาทองมาถวายก็ดี และลูกหลานที่รักลูกแก้วทั้งบ้านฉางก็ดี เขาทุกท่านก็ตามขอทั้งหมดจะมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจะทุกประการ อาตมาพูดกันมาก็หมดเวลาพอดีขอลาก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัทสวัสดี